ก่อนนวดรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงอาการ
ปวดไหล่แขน
ยกไหล่ดูดิ
มันยกได้สุดน่ะแหละฮะแต่มันมันมันขัดขัดอ่ะมันยอกยอก
ขัดอยู่ตรงไหนชี้ชี้
มันเนี่ยมันยอกยอกแล้วมันเจ็บเจ็บตรงเนี้ย
อ่าเจ็บตรงนี้นะ
อ่ะ
อ่ายกแขนดูซิอาการปวดเป็นยังไงบ้าง
โอเค
แขนโอเคนะ
แต่อ่า
แล้วเข่าที่เมื่อกี้บอกนั่งยองๆไม่ได้เราเดินหน้ามาหน่อยลองนั่งยองๆดูซิถ่างขาไว้นิดนึง
นั่ง
อ่าอ่าลองลองนั่งลองนั่งดูลองนั่งดูได้ไหม
ไม่ได้
ได้ขนาดไหน
หนูไม่กล้าลงน้ำหนัก
อ่าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ อ่าปกตินั่งได้ขนาดนี้ไหม
เนี่ยได้แค่ได้แค่นี้ค่ะ
อ่าปกติได้แค่นี้ใช่ไหมอ่านั่งบนนี้ อ่าเงยหน้านิดนึง
ไม่กล้า ลงมันตึงค่ะ
จะลงได้เยอะกว่าเดิมไหม
ลงได้เยอะกว่าเดิม
ลงได้เยอะกว่าเดิมถึงคุณลองนั่งพับเพียบนั่งนั่งคุก
อ่ะอ่ะเนี่ยลง เดี๋ยวนะหนูลงได้แล้ว
อ่าลงได้แล้วนะ
อ่ะลงได้แล้ว
อ่าลงได้แล้วอ่าหนูเงยขึ้นดิหนูขึ้นลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน ปึ๊บแล้วหนูนั่งคุกเข่าไม่ได้ใช่ไหมกับพระไม่ได้ใช่ไหมลองค่อยๆนั่งคุกเข่าดูอ่าค่อยๆนั่งคุกเข่าดูอ่าค่อยๆดูสิ ได้ไหม
อ่ะเนี่ยได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะเมื่อกี้ก่อนนวดบอกไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ลงไม่ได้เลยกราบ
อ่าตอนนี้ได้แล้วนะ
กราบพระไม่กล้าลง
อ่าโอเคลุกขึ้นมาเลยหลังนวด แล้วก็ตอกเส้นไปแล้วอะ อาการที่คุกเข่าไม่ได้นั่ง อ่ายองๆไม่ได้
ตอน
พอนวดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ นั่งได้ละ
นั่งได้แล้วเหรอ
ค่ะ
คุกเข่าได้ปะ
ได้ค่ะ
คุกเข่าได้แล้วนะ
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้เราพันยาไว้เพื่อรักษาอาการปวดของเข่าเฉยๆนะเพราะคุณเป็นมานานแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรานวดให้คุณประมาณสิบนาทีแล้วคุณคุกเข่าได้ นั่งพับเพียบได้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคครับ
ค่ะ
ทิ้งไว้ชั่วโมงนะคะแล้วก็เอาออก
อ่า อยู่ อยู่
ค่ะ ล้างออกปกติเลย
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วเอาปกตินะคะ